ช่วงที่ 1 จุดเปลี่ยนต้นเกม ถ้าให้เล่าแบบตรงๆเลยนะ เกมนี้พังตั้งแต่นาทีที่ 6 ฟูแล่มมาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว นาทีที่ 4 ลูกแรกคือการเข้าทำง่ายเกินของฟูแล่ม เทเต้เติมขึ้นมายิงแบบสเปอร์ยืนมองกันทั้งแผง พอแฟนบอลกำลังตั้งหลัก อีก 2 นาทีต่อมาก็มาอีกลูก แฮร์รี่วิลสันปั่นไกลเข้าเสาแบบสวยจัด ไม่มีผู้เล่นสเปอร์ปิดบอลเลย เกมยังไม่ถึง 10 นาที แต่สเปอร์ตาม 0-2 แล้ว บรรยากาศในสนามจากเดือดกลายเป็นเงียบแบบจับต้องได้ และพูดตรงๆ 2 ประตูนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้แผนทั้งหมดของสเปอร์ พังตั้งแต่เริ่ม ช่วงที่ 2 รูปเกมหลังโดนนำหลังโดนนำเร็ว สเปอร์เริ่มคุมบอลมากขึ้น พยายามบุกแทบจะตลอดทั้งครึ่งแรก แต่สิ่งที่เห็นชัดคือ สปีดบอลช้าและจังหวะสุดท้ายไร้คุณภาพ จะจ่ายตัดหลังแนวรับก็ลึกเกิน จะยิงก็ไม่มั่นใจ จะต่อบอลเร็วก็โดนตัด ในขณะที่ฟูแล่มเล่นแบบใจเย็นมาก เขาลงมารับลึกเป็นบล็อกสองชั้น ไม่รีบไม่แตกตื่น ใครวิ่งเข้าก็เก็บ กลางสนามของฟูแล่ม โดยเฉพาะพาลิน5คือกุญแจสำคัญ เขาตัดเกมหลายครั้งจนสเปอร์ต่อจังหวะไม่ได้เลย นี่คือช่วงที่เกมบ่งบอกชัดว่าฟูแล่มไม่ได้ชนะเพราะฟลุก แต่เพราะวินัยเกมรับดีเกินคาด ช่วงที่ 3 ครึ่งหลัง and การกลับมาของสเปอร์ ครึ่งหลังสเปอร์กลับมาพร้อมพลังใหม่ เกมเร็วขึ้น ไหลลื่นขึ้น และนาทีที่ 59 ก็ได้ประตูที่ต้องการจากโมฮัมเหม็ดคูดุส ประตูนี้เหมือนปลุกทีมทั้งทีม แฟนบอลก็เริ่มมีเสียงอีกครั้ง บรรยากาศดูร้อนขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเกมเปลี่ยนเป็นสเปอร์ไล่บี้ฟูแล่มตั้งรับเต็มกำลัง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ สเปอร์เข้าเขตโทษบ่อยมาก แต่แทบไม่มีจังหวะยิงที่จะแจ้งจริง ๆ เหมือนทุกครั้งที่กำลังจะหลุด ฟูแล่มจะมีคนบล็อก มีตัวประกบ มีตัวคุมช่องอยู่ทุกตำแหน่ง จังหวะยิงครึ่งหลังหลายลูกก็ไม่คมพอ หรือไม่ก็ตรงตัวผู้รักษาประตู คือไม่ใช่ว่าสเปอร์ไม่พยายามนะ แต่ความเฉียบคมไม่พอ แล้วฟูแล่มไม่หลุดเลยแม้แต่นิดเดียว ช่วงที่ 4 10 นาทีสุดท้าย ท้ายเกมเป็นช่วงที่สเปอร์บุกจนแทบยกทีมขึ้นเกือบหมด แต่ฟูแล่มก็ยังนิ่ง ทุกครั้งที่ได้บอลก็ถ่วงเวลา เล่นช้า ฉลาด และไม่ทำฟาวล์โง่ๆ สเปอร์มีลุ้น 2-3 ครั้งแบบได้เสียว แต่ไม่มีลูกไหนใกล้เคียงพอจะเป็นประตูตีเสมอ สุดท้ายฟูแล่มประคองจนจบ และเก็บ 3 แต้มล้ำค่ากลับบ้านไปแบบสมบูรณ์แบบ สรุปง่ายๆ เกมนี้มี 3 ประเด็นที่สเปอร์ต้องกลับไปคิด 1. ความผิดพลาดช่วงต้นเกม พังตั้งแต่ยังไม่เริ่มจริงจัง 2. คุณภาพจังหวะสุดท้าย บุกได้แต่ไม่คม 3. ความนิ่งของฟูแล่ม รับดี มีวินัย และฉวยโอกาสได้คมกว่า สำหรับฟูแล่มนี่คือหนึ่งในเกมเยือนที่ดีที่สุดของฤดูกาลสำหรับสเปอร์ นี่คือสัญญาณเตือนว่าปัญหาเรื่องเกมในบ้านและเกมรับช่วงเริ่มต้นต้องแก้จริงจัง แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ